เอาเลยครับผมกราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม NayKritTH นะฮะเราอยู่กันที่ Fruit Battleground โอ้โหมังกรผ่านหน้านะครับผมทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ครับผมผมก็จะมารีวิวผลไม้ปีศาจใหม่นั่นเองครับท่านผู้ชมครับอ่ามาเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง อันนี้มีอ่าผู้ติดตามทางบ้านนะฮะทักแฟนเพจมาก็ให้มารีวิว โอ้โห แต่ละผล ดูแต่ละผลซะก่อนฮะ อย่างตึงอะพี่น้อง มังกร V สอง ไปดิ นิกะไปดิ แมกมาไปดิ นี่ไงผลใหม่ของเราเนี่ยฮะผลสายฟ้า แล้วก็ผลเสือไปดิ โมจิไปดิโคตรตึง <laughs> ผมพูดเลย อันนี้ก็ทางบ้านให้มานะครับผมจากอ่าเป็นอาเฟสคนนี้อาเด้งให้ อ่าโอเค เขาบอกว่าสุ่มไป แปดหมื่น กว่า gem โอ้โห สุ่มไปอย่างเยอะนะครับผมท่านผู้ชม แต่คือเขาสุ่มไม่ได้นะ เขาไปแบบไปทำผลตื่นนี้ผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้นะครับผมมันคือผล Dark X กับผลสั่นสะเทือน อ่าคงงง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อน คือในเกมนี้เขาจะมีผลความมืดกับผลสั่นสะเทือนที่เป็นของหนวดขาวใช่ไหมผลความมืดก็เป็นของหนวดดำแต่อันนี้คือผลปีศาจที่รวมความมืดกับสั่นสะเทือนเข้าด้วยกันฮะก็คือผลของหนวดดำนะปัจจุบันนั่นเองโคตรตึงนะฮะโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระดับ mythic นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าว่าผลปีศาจอันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมผลใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม let's go DZeed Shop ร้านขายรหัสเกมราคาถูกลดราคามากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีไก่ตันขายทุกรูปแบบราคาถูกถูกกล่องสุ่มเผ่า วี สี่ งบ สี่สิบเก้า บาทก็ยังมี และเริ่มต้นสุ่มไก่ตันเพียงแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้น มีรหัส All Star ไก่ เจ็ด ดาว เทพเงาชาย เจ็ด ดาว รวมถึงมีตัวละครใน map โถส้วมขายอีกด้วย นอกจากนี้ยังรับกด Game Pass กดผลปีศาจ rate ที่ดีที่สุด มีบริการรับฟาร์มทุกรูปแบบในราคาที่โคตรจะถูก และเพจร้านยังชอบแอบแจกโค้ดฟรีอีกด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปเลย และเขาแต่งตัวเป็นแน่ตัวในเรื่องอะไรวะมหาเวทเหรอใช่ไหมผมมั่ว <laughs> แต่งเป็นในตัวมหาเวทนะฮะโคตรเท่เลย แล้วมีการบอกว่าจอยๆนะครับผมไม่ซีค่าหัว คือเขาพิมพ์มาในเฟซนะฮะแล้วดูค่าหัวของพี่แก <laughs> หนึ่งแสน what the fuck ค่าหัวหนึ่งแสนฮะเรียกว่ารหัสนี้นี่ตึงตึงเปรี้ยเลยนะท่านผู้ชมครับเลเวลเนี่ยสองร้อยสี่สิบเอ็ดทั้งที่เป็นผลใหม่นะโอ้โหตึงเปรี้ยเลยฮะเวลแบบยังตึงๆค่าหัวก็ตึงๆ <laughs> บอกไม่ซีโอเคครับผมท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมไปทดสอบ skill มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลา skill แรกนะครับผมก็คือ นี่เป็นการกระแทกอากาศนะฮะหรือว่าสั่นสะเทือนบวกเราจะมีอ่าเอฟเฟกต์สีดำที่เป็นความมืดไปด้วยนะครับผม skill สองคือ Black Hole ครับพูดง่ายคือ skill นี้คือ skill warp อ่าเคลื่อนที่นั่นเอง skill สาม รู้สึกว่าจะเป็นแบบอะไรสักอย่างน่าจะเป็นทำให้คนอื่น stun อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ skill สี่ครับ ก็เป็นการดูดเนาะหลังจากดูดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะ แบบนี้เลยเหมือนจะระเบิดนะ skill หกนี่คือเป็น เหมือนให้ตัวเองเปิดร่างอะไรสักอย่าง ซึ่งโคตรเท่ <laughs> โคตรเท่นะผมบอกเลย skill หกครับเป็นการที่เราเนี่ยเรียก คลื่นทะเลออกมา จะเห็นได้เลยว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างมากแต่คือคลื่นเนี่ยมาสี่ทิศเลยนะ ปกติเนี่ยเขาจะมาสองทิศซ้ายขวาอันนี้มาซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะเรียกได้ว่าครบทิศกันเลยทีเดียวขาดแค่ข้างบนนะครับท่านผู้ชมครับมาเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่าตอนเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะผมท่านผู้ชมอ่าเจอเหยื่อแล้วผม ขออนุญาตอันแน่เขาเขา warp ว่ะ เขา warp แล้วนะฮะ ไปด้วยครับพี่ จึ๊บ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  สวัสดีครับทำอะไรอยู่ black hole ไปแล้วผม ไม่โดนฮะ <laughs> จะโดนได้ไงเราเออ เฮ้ยบวกกันแล้วว่ะ ผลยางซะด้วย นี่ไง นี่ไงเต็มเต็มครับผม ได้เวลามาแล้วครับผมฟึบสวยฮะคืออะไรอ่ะอ๋อนี่ไง เหมือนเป็นการจับคนอื่นล็อกนะเนี่ย อุ้ยดีเลยอันนี้อะไร ดูดฮะดูดได้ไหมดูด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  ดูด ดูด โอ้จับอย่างนี้ โอ้โยนว้าว นี่คือการดูดนะฮะโอ้โหเดี๋ยวได้เป็นนัวเนียเกินผมเปิดร่างก่อนเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้เรียกคลื่นเลยแล้วกันนะพี่น้องนะปรึ้ง โอเคครับว้าไปหาเสือสวยครับโดน แล้วต่อยอัดไปหนึ่งรอบ อุ้ยเวอร์มาก เฮ้ยเสือเขากระโดดนะ ต่อยอัดสวยครับ โอ้ย กระเด็นฮะ ดูฮะดูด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 โดนไหมโดนเสือครับผมเรียบร้อยฮะก็คือมันต้องปล่อยนะท่านเพื่อนนะเออ โอเค ต่อยอัดไปหนึ่งที สวยครับ ตายหนึ่งครับผมแต่ผมไม่ได้ฮะผมไม่ได้คิวใครรับผมเนี่ยฮัลโหล อ่า โอ้ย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  อุ้ยสายฟ้าอุ้ยสายฟ้าอุ้ยผลอะไรอ่ะ หมาตึงใช่เล่นนะครับพี่น้อง งั้นเราก็เรียกคลื่นมาก่อนเลย มาดิครับดูดครับผมจุ๊บจวบดูดมา กระทืบ เออ ต่อยอัดไปหนึ่งที ดูดครับผมอุ้ยอะไรผลยางซะด้วยแหมพี่ก็ห้าวเกิน พี่ก็ห้าวไปเปล่าฟึบวาร์ปไปแล้วไม่รู้ไม่โดนฮะ <laughs> เฮ้ยอย่ารักกับผมนะโอ้ย ผมรู้สึกว่านัวเนียมากนัวเนียมากเลยนะเพื่อน เดี๋ยวผมขอดูดจุ๊บๆหน่อยได้ไหม ขอดูดจุ๊บๆทีอยู่ไหน ดูดจุ๊บๆหน่อยดูดจุ๊บๆหน่อย โดนไหมเนี่ยไม่รู้โดนไม่โดนไม่รู้ โอ้ยผมจะตาย <laughs> เดี๋ยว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 ค่าหัวผมหนึ่งแสนนะครับพี่ ใจเย็น ใจเย็นก่อนโอ้ยโอ้ย ผมแม่งโดนล้านหมดเลยนะผู้ชมโอ้ยเรียกคืนแล้วเว้ยเออ อุ้ยไอผลเสือนี่แม่งเอาว่ะ เอาจัด มาดิ ดูดจุ๊บจุ๊บ โดนไหมโดนครับผม เออ วับ โอ้ยไปพุ่งไปโดนผลไฟ เออแต่ก็ถือว่าดีอะผมจะได้หนี ผมหนีนะผมหนีได้ไหมเพื่อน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 เลือดเหลือหนึ่งร้อย ตามผมป่ะ ไม่ตามฮะ ตามไหมไม่ตาม <laughs> สวยงามอร่ามแท้ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าไอ อันติบอดี้อุ้ยเดี๋ยวนะ มีคนที่ว่า มีคนข้างบนฮะ วาร์ปดีแล้วจ้า โอเค เพลงโคตรมันผมบอกเลย <laughs> ตอนนี้ก็รอเลือดรีนะฮะท่านผู้ชมครับอุ้ยแต่มีคนตามผมอะเนี่ยอะไรพ่อหนุ่มอะไร เฮ้ยเฮ้ยบ้านะหน้านี้ คลื่น หนี หนีแล้ว ผมไม่สนเข้าหัวหนึ่งแสนอะไรไม่รู้ <laughs> หนีก่อน พ้นไหม ข้างหน้ามี ข้างหน้ามีบ่อมาริโอขอร้องล่ะ เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ครับติดคอมแบทโอเค น่าจะรอดแล้วมั้งเนี่ยท่านผู้ชม รอดแหละผมว่ารอดผมว่ารอดละอ่าอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยทำอะไรกันอะ เฮ้ย ขอเล่นด้วยคนได้ไหม ผลสายฟ้านี่ตรงนั้นอ่ะใช่ไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอดูดจุ๊บๆหน่อย ดูดไม่ได้ฮะ ดูดไม่ทันเขาเข้า safe zone ไปก่อนผมเข้า safe zone บ้าง <laughs> เข้า safe zone ก่อน กลัวตายนะโอเคเรา reset ก่อนรีเลือดรีเลือดรีเลือดเออมาแล้วนี่ไงโอ้โหกำลังบวกกันอยู่เลยพี่น้องขออนุญาตเออ เรียกคืนเลยแล้วกันนะดูดจบจวบเอาดูดคนนี้เลยแล้วกันได้ไหมดูดไม่ได้ฮะ แต่โดน damage ไปแล้วสองร้อยก่อนจุกๆไปไหนแล้วฮะพี่น้อง เอาเอาหาย วัยรุ่นหายตัว เอองงเว้ยเดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงในเกมนะท่านผู้ชมครับมันน่าจะโดนลิขสิทธิ์ว่ะผมว่าเออเฮ้ยนี่ไงอันแน่ไหวรุ่น ไหวรุ่นอุ้ยไม่โดนว่ะ อุ้ยเขาเปิดผมก่อนเลยอ่ะ อุ้ยเกินไป อย่างงี้เกินไปนะ ไม่ได้เอ้ยได้ดูดได้เฉยดูดได้ฮะปึ้งเอากูบักไปนี่ เออกระแทกไปหนึ่งทีพี่น้อง เรียกขึ้นมา เรียกมา โอเค โอเคผมวาร์ปมาบักในต้นไม้โอเคเลย อ่า ไปไหนแล้ววะ อยู่นี่ฮะ โอ้ย นายจะเอาใช่ไหม อุ้ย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 นายจะเอาใช่ไหม โอ้ยเชี่ยแม่งต่อยรัวๆเลยวะ <laughs> ต่อยเป็นลูกเลี้ยงเลยเนี่ย โดนคอมโบรัวฮะ ไม่โดนครับผมท่านผู้ชม โอเค นั่นไง โดนเข้าแล้วโดนลูฟี่เข้าแล้วฮะท่านผู้ชมครับ นี่ไงอ๋อมันคือมันจะปาก้อนหินใส่เหรอโอ้ยอ๋อคือเข้าใจแล้ว skill สามคือเขาจะปาก้อนหินใส่ฮะ เฮ้ยเรียกว่าดีเลย แต่ไม่ดีตรงกูจะตายนี่แหละ เฮ้ย ฮัลโหล สวยครับผม สวยฮะ โอเคเรียกคลื่น โอ้ยทำไมมันโดน โดนคลื่นไปดิ โดนคลื่นไปดิครับไอ้รุ่น โดนคลื่นไปดิครับไอ้รุ่นผมต้องคิวแรกต้องมาละดูดจุ๊บจุ๊บดูดจุ๊บจุ๊บดูดได้ไหมดูดได้เรียบร้อยครับผมปิดฉากอย่างสวยงามปรึ้ง อ๋อค่าหัว สองพันว่า เฮ้ยอย่างน้อยเราเล่นค่าหัวเขาขึ้นนะฮะท่านผู้ชมครับ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลความมืดบวกผลสั่นสะเทือนนะฮะเป็นผลใหม่ที่เข้ามาเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาดูส่วนตัวเนี่ยคิดว่ายังไม่ค่อยสักเท่าไหร่หมายถึงว่าผลอื่นยังคงเล่นมันกว่านะฮะแต่ผลนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับผมสามารถที่จะเล่น combo ได้นะฮะเรียกว่าแบบดูดมาแล้วก็อะไร combo ต่อมีปาหินมีตีอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับผมมี skill เรียกคลื่นด้วยฮะถือว่าจัดจ้านแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันยังดูสเกลเล็กไปนิดนึงคือถ้าเปรียบเทียบกับผลสั่นสะเทือนอันก่อนนี่คือเขาอาจจะดูกว้างไงแต่อันนี้มันรวมกันเอาเป็นว่านั่นแหละหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ